ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับ ที่วันนี้นะครับก็มารีวิวนะครับ เฟืองพลาสติก เครื่องปั่นนะครับฟิลิปนะครับ เฟืองเครื่องปั่นฟิลิปนะครับ ตัวนี้ขนาดนะครับรูในนะครับ รูใน ห้าจุดสอง มิลนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ มิลนะครับแล้วก็ความหนาอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด มิลนะครับ หกฟันนะครับ หกฟัน ก็ตัวนี้ก็ หลักๆใช้กับ ฟิลิป รุ่นนะครับ HR สองศูนย์ศูนย์สาม HR สองศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ HR สองศูนย์ศูนย์หก นะครับ สองศูนย์สองสี่ นะครับ แล้วก็ สองศูนย์สองเจ็ด นะครับ ตัวนี้ราคาอันละ สามสิบแปด บาทนะครับ ราคาอันละ สามสิบแปด บาท ค่าจัดส่ง สี่สิบห้า บาทนะครับ ตัวนี้ก็สนใจก็ทักแชทสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ ผมที่ ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมตัวนี้ก็ สินค้าเพิ่งเข้ามานะครับก็มีน็อตให้ด้วยนะครับ มีน็อตมีน็อตให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ราคาตัวละ สามสิบแปด นะครับ ค่าจัดส่ง สี่สิบห้า บาทนะครับ สนใจทักแชทสอบถามย้ำนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับ โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ เฟืองเครื่องปั่นนะครับ ของฟิลิปนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ